อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับเด้อแต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเป็นชื่อว่าแขกนะครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดกับว่าหยอกเพิ่นก๋วยเตี๋ยวแขกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด <laughs> เอาขอเชิญมาพบกับเจ้าของร้านนะครับเอา
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำเจ้าของนะครับ ชื่ออย่างนอครับ
ซื้อแขกจ้า
ขายอยู่หม่องไหนนอ
ขายอยู่คุ้มหมู่11นี่ล่ะจ้า
บ่เอามีอย่างแน่ครับขายอย่างแน่เนาะ
มีก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยว
เอามาสี่ป้ายก็ได้ครับนี่
เออสี่รถไอสี่รถ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับเด้อ 40 50ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เอาของออกจากหม้อก่อน เอาเนื้อออกจากหม้อก่อน
50 60 นะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับ40 50ประมาณนี้แหละครับเกาหลงเกาเหลามีหมดนะครับเอาเบิ้งไปเบิ้งหมอก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไปซ่อมเบิ้งหมอก็ได้นะครับเด้อ ต้มเปื่อยๆนะครับเด้อเฮ็ดอร่อยอร่อย ซื้ออยู่นี่ได้หลายนะครับเด้อบ่เสียดายเงินนะครับเด้อเพราะฉะนั้นมากินประจำนะครับเด้อ นี่แหละครับ มันก๋วยเตี๋ยวเป็ดคือก๋วยเตี๋ยวโอ่งนั่นนี่ครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวโอ่งก๋วยเตี๋ยวโอ่ง
โอ้สุดยอดสุดยอด
จ้า
มาเบิ่งนะครับพ่อใหญ่หนวดเนื้อมันเปื่อยละลายในปากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับทางนี้ไปไสเนาะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้หันหน้าไปทางถนนใหญ่เนาะครับเนาะ
ชานยนต์
ทางซ่านยนต์เด้อทางนี้มาแต่ไสเนาะครับ
เทศบาล
มาแต่เทศบาลมาแต่ไปรษณีย์นะครับทางนี้ไป
โรงเรียนมหาไทย
โรงเรียนมหาไทยนะครับเด้อ
โรงพยาบาล
ไปทางโรงพยาบาลนะครับเด้ออยู่หมองกลางๆเลยครับสังเกตนะครับป้ายเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็คนยามมื้อเที่ยงคนสิหลายนะครับเด้ออันนี้พ่อใหญ่หนวดมาตอนที่ลูกค้าว่าหลายซื้อตอนเช้านะครับเด้อสำหรับตอนนี้นะครับผู้ใดอยากมาซื้อมากินหรือว่าโทรสั่งโทรหยังก็
จ้า
โทรมาก็ได้นะครับเด้อหรือว่ามาอยู่ร้านนี่ก็ได้มาทักทายก็ได้บอกว่า เบิ่ง YouTube ช่องพ่อใหญ่หนวดงอกกับมากินตามพ่อใหญ่หนวดงอกก็ได้นะครับเด้อสำหรับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวแขกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับเด้อต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก